จากการบอกเล่าวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองแห่งนี้เมื่อครั้งปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าตากสินทรงเดินทัพผ่านและเคยแวะพักไพร่พลช้างม้าอย่างบริเวณนี้นอกจากนี้วัดแห่งนี้โดยเฉพาะบริเวณที่เรียกว่าวังสามพระยา ยังเป็นสถานที่สำคัญที่นำเอาน้ำไปประกอบพิธีถือน้ำพระพิทักษ์สัตยาอีกด้วย จากการบอกเล่าเราจึงทราบว่าวัดแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งเรื่องราวปาฏิหาริย์และพลังศรัทธาอันน่าอัศจรรย์ของพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านอย่างมากนั่นก็คือพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมอิสริโกอดีตเจ้าวาดวัดละหารไร่ ด้วยประวัติที่น่าสนใจของท่านทั้งในเรื่องการเป็นพระปฏิบัติและยึดมั่นในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดมักน้อยสันโดษไม่ยินดียินร้ายต่อรูปรสกลิ่นเสียงอันใดสำคัญไปกว่านั้นคือการที่ท่านฉันอาหารเจเป็นประจำเพียงมื้อเดียวเป็นเวลาถึง50 ปีแต่ร่างกายยังคงแข็งแรงเช่นคนปกติด้วยบุญบารมีที่สะสมเหล่านี้หรือไม่นั้นจึงทำให้เป็นที่ศรัทธาต่อสาธุชนของชาวบ้านมากมาย แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว10 ปีเครื่องรางของขลังและรูปบูชามากมายยังคงได้รับความเคารพนับถือเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แทนท่านอยู่จนเป็นที่มาของเรื่องราววันนี้
เขาบอกที่ระยองเนี่ยมีพระเก่งองค์อายุ90กว่า สามารถห้ามลมห้ามฝนได้ แล้วก็ฉันเจ มีอะไรต่ออะไรมากเขามาชวนผมหลายปีนะ ก่อนที่จะทำหนังสือด้วยไปหาองค์นี้กันหน่อยผมก็รู้โอ้ยเก่งขนาดนี้มันจะมีเลย มันพูดเป็นแบบโอเวอร์มากคิดว่าอย่างนั้นนะก็ไม่ไปเพราะตอนนั้นผมไม่เคยนับถือพระอะไรเท่าไหร่ ยังหนุ่มอยู่อายุสัก30กว่าคุณพี่ก็บอกพี่ ให้หลวงปู่เจิมรถดูสิ ได้ผมว่าท่านก็เดินลงมาเจิมท่านก็พรมน้ำมนต์สี่ล้อเปิดรถแล้วก็เจิมแล้วก็เจิมเสร็จผมจะ จะแน่สักแค่ไหนวะ ท่านก็เอามือไปแตะไอ้กระโปรงรถนะ เห็นกันนั่งอยู่กันไอ้เห็นเนี่ยหลายคนเลย เสร็จแล้ว รถมันขยื่นนะ รถขยื่นแบบก็คล้าย คนหนุ่มๆสักสองคนมาดันขึ้นถอยไปถอยมาผมก็วิ่งไปดูว่าใส่เกียร์ไว้เปล่าวะ โอ้โหตอนนั้นมาผมก็ยอมรับโอ้ท่านแน่ อาจารย์สครเขาเล่าให้ผมฟัง บอกชินพรฉันนี่ศีลยังครบถ้วนอยู่นะไม่ได้มุสาเลยก่อนชินพรเข้ามาไม่นานเนี่ยหลวงพ่อเรียกฉันบอกคอนมาดูนี่ แล้วตอนนั้นไอ้หน้าวัดเนี่ยมันเป็นแม่น้ำค่ายท่านเดินลงไปในแม่น้ำบ้านค่ายตอนนั้นมันหน้าแล้งมีน้ำอยู่สัก หัวเข่าแค่หัวเข่าท่านลงไปรุดท่านดีดน้ำทันทีเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็กวักกวักกวัก ปลาเนี่ยมันวิ่งทวนน้ำมาล้อมท่านเต็มเลยนะ ขนาดหลวงปู่เอามือจับช้อนขึ้นมาเนี่ย ช้อนมาแล้วก็ปล่อยช้อนขึ้นมาแล้วก็ปล่อยอาจารย์สครเห็นบอกฉันตกใจเลย แล้วก็ขอเรียนจะบอกว่า คาถาแล้วมันไม่ยากแล้วแต่จะทำให้สำเร็จเนี่ย ใจมันจะต้องหมดความโลภซะก่อน
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการ DTV นะครับแวดวงพระเครื่องนะครับ ทีวีของชาวโคราชนะครับผมโอ๋พระเครื่องผู้ดำเนินรายการแวดวงพระเครื่องนะครับรายการแวดวงพระเครื่องดำเนินมาถึง เทปที่ 7 แล้วนะครับเมื่อคราวที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเครื่องโดยทั่วไปนะครับและมีพี่อ้วนโคราชนะครับเป็นแขกรับเชิญสิ่งสำคัญเมื่อคราวที่แล้วเราได้พูดถึง เรื่องเกี่ยวกับพระกำลังแผ่นดินนะครับก็คือสมเด็จจิตรลดาได้พูดถึงพุทธ25 ศตวรรษนะครับและยังได้พูดถึงเหรียญแห่งความเพียรนั่นก็คือเหรียญพระมหาชนกนะครับรายการแวดวงพระเครื่องนะครับออกอากาศทุกวันจันทร์ในเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับในวันพฤหัสบดีออกอากาศในเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับและในวันเสาร์นะครับ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาส่วนวันอาทิตย์นะครับ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ รายการแวดวงพระเครื่องมีวัตถุประสงค์นะครับที่จะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับในรูปแบบของการนิยมพระเครื่องและพระบูชาสิ่งสำคัญนะครับก็คือเป็นการบอกเล่าข้อมูลข่าวสารและสาระนะครับเพื่อให้ผู้ที่เช่าพระนะครับเช่าพระอย่างมีเหตุผลและไม่งมงายสิ่งสำคัญนะครับผู้ที่กำลังที่จะมานิยมพระใหม่นะครับจะได้ไม่หลงไปเช่าพระเก๊นะครับรายการแวดวงพระเครื่องนะครับในวันนี้นะครับมีเรื่องราวดีๆมากมาย มานำเสนออีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของพระหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับซึ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยท่านเป็นเกจิชื่อดังแห่งเมืองระยองนะครับแล้วก็ในเรื่องราวของพระเครื่องของท่านมีมากมายแต่ในวันนี้ ทางรายการได้รับเกียรตินะครับจากแขกรับเชิญท่านหนึ่งซึ่งคร่ำวอดอยู่ในวงการพระเครื่องมาเป็น10 ปีนะครับมีชื่อเสียงเกี่ยวกับในเรื่องของการเช่าหาพระหลักนะครับหรือพระยอดนิยมนะครับซึ่งแขกรับเชิญท่านนี้นะครับประจำอยู่ที่ชั้น 4 คลังพลาซ่านะครับฉายาคุณล่ำซำพระเครื่องขอท่านผู้ชมได้พบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุณล่ำซำพระเครื่องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผม เดชาธรกิจทรัพย์เกษม จาก ศูนย์พระเครื่องล่ำซำครับ ชั้น 5 คลังพลาซ่าครับผม
เป็นยังไงบ้างพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณโหน ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มา
ครับ
ให้เป็น วิทยากร
ครับพี่
ให้ความรู้กับเพื่อนๆ พี่น้องวงการพระเครื่องทุกๆท่าน
ครับ
โดยเฉพาะหลวงปู่ทิม
ก็ ครับ
วันนี้เราได้คุยกัน เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพอได้ศึกษากันเป็นแนวทางครับ
เพราะว่าได้ข่าวว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่ท่านสร้างพระเยอะมากนะพี่นะ
เยอะมากครับเยอะมากท่านสร้างมา
อืม
หลายชุด
อืม
แต่วันนี้ที่ผมนำมา
อืม
ก็เป็นชุดพวกเนื้อโลหะชุดเหรียญบางส่วนเล็กๆน้อยๆ ที่จะเป็นความรู้
อืม
เป็นแนวทางการศึกษาให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านครับผู้ชมรายการ
อืม อืม อืมก่อนอื่นก็ขอสัมภาษณ์พี่ก่อนนิดนึงเนาะ
ได้ครับผมยินดีครับ
พี่ อยู่ทางกรุงเทพเนาะได้ข่าวว่าได้
ก็ ครับผม
เช่าหาพระหลักอยู่เป็นประจำนะครับ
ก็ต้องซื้อขายกันเป็นประจำครับเพราะว่า
เออเออ
ตอนแรกก็ คิดว่าจะเข้ามาวงการแบบ เพื่อศึกษาเล็กๆน้อยๆแต่พอเรา
ครับ
ได้สะสมศึกษาไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกมันมีเสน่ห์ครับได้
อ๋อมันมีเสน่ห์ครับ
รู้จักเพื่อนรู้จัก ผู้เชี่ยวชาญที่ดี
อืมครับพี่แล้วใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะเชี่ยวชาญ
ครับผม พวกนี้อยู่ที่ความใส่ใจของเราครับ
ด้านใดด้านหนึ่ง อืม
เราต้องหาศึกษาสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็แนวทางที่ถูกต้องครับ
อ๋อครับ ครับครับแล้วรูปแบบในการเช่าพระของพี่ล่ำซำนี่ถนัดด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษไหมพี่เช่นชอบเหรียญเป็นพิเศษอ๋อครับ
ผมชอบเหรียญ ผมชอบเหรียญผมศึกษาเหรียญ
พี่ชอบเหรียญอืม
ครับผม
ครับเหรียญมีเสน่ห์เนาะพี่เนาะ ถ้าจะว่าไปแล้วเนาะ
เหรียญเป็นการ
อืม
เป็นอะไรที่ศึกษาง่าย
อืม
วิเคราะห์ง่ายครับ
ครับ
ในส่วนตัวนะครับ
ครับ ครับพี่
บางคนก็อาจจะชอบเนื้อผงเนื้อชินแตกต่างกันไป
ครับ ครับพี่
แต่ผมเองผมชอบกลุ่มโลหะกลุ่มเหรียญ
อืม
นี่เป็นพิเศษครับเลยมุ่งเป้ามาหาชุดเหรียญโดยเฉพาะหลวงปู่ทิม
อ๋อ ครับ
หลวงพ่อพรหมหลวงปู่ทวด
ครับ ครับพี่
นะฮะซึ่งเป็นกลุ่มเหรียญพวกนี้
อืม เป็นเป็นกลุ่มเหรียญ
เป็นพระเหรียญแต่จริงๆแล้วคณาจารย์ที่ผมเกิดมานี้ทุกท่าน
อ่า
สร้างมาหลายเนื้อหลายรูปแบบ
อืม ครับ ครับทั้งสามเกจินี้ท้าทายคนเช่าหาพระมาก
รูป ครับ เป็นหลักครับ
เพราะว่าเก๊ก็เยอะเนาะ
เก๊เยอะพี่เก๊เยอะมาก
ครับแท้แท้มีไม่มากแต่เก๊เยอะมาก
ๆครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นศึกษา
อืม ครับ
หาดูของจริง
ครับ
หาผู้เชี่ยวชาญ
ครับพี่
เข้าไปรู้จักกับเขา
อืมครับ
เช่าของแท้ๆถ้าได้ของสวยแล้วยิ่งดี
ครับ
แล้วก็ตำราต่างๆเราก็ต้องขาดไม่ได้เราต้องซื้อมาศึกษา
อืมตำราเป็นสิ่งสำคัญ
เป็นสิ่งสำคัญเป็นการศึกษาเบื้องต้น
ครับ
นะแล้วก็มีแบบพิมพ์ให้เรา เลือกดูได้
อืมครับ
ซึ่งพระทุกวันนี้เราจะไป ดูแบบ หาของดูของแท้เนี่ยให้ครบมันค่อนข้างจะใช้เวลานาน
ครับ
หรือว่าบางอย่างแทบจะหาดูของจริงไม่ได้แล้วนะครับ
อืมครับ อืมแสดงว่าก็ต้องสนใจใฝ่รู้อยู่เสมอ
เราต้องหมั่นครับหมั่นใฝ่รู้คนเรา
อืม
ถ้าคิดจะเดินวงการนี้
ครับ
ต้องหมั่นศึกษาความรู้เรียนไม่จบครับ
ครับพี่
ความ
อย่างนี้พระสวยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเนาะได้ข่าวว่าพระสวยๆนี่ถ้าในเรื่องของราคาแล้วราคาก็จะดีกว่าราคาพระที่ไม่สวยเนาะพี่
พระ แน่นอนครับ
อืมครับ
สาวสวย
อ่า
ย่อมเป็นที่หมายปองของชาย
อันนี้อุปมาอุปไมย
อุปมาอุปไมยครับพี่โอ
อ๋ออืมแล้วอย่างวันนี้พี่ล่ำซำเอาพระมาหลายรุ่นเลย
จะ ก็ เล็กๆน้อยๆครับ
อืม
เล็กๆน้อยๆก็เอามาแบ่งเพื่อนๆ
อืม
ทุกๆท่านได้ชมได้ศึกษากันเป็นวิทยาทานครับผม
ได้ชมกัน อืม ครับขอดูตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
ครับครับ
อืม โอ้อันนี้ ต้องวางข้างๆหน่อย เพราะว่าเลี่ยมทองทุกองค์เลยนะครับ
ก็
อืม
<laughs> นิดหน่อยอะครับเก็บสะสมมาก็พอสมควรครับ
<laughs> โทษนะครับช่วยซูมกล้องมาทางนี้หน่อยครับ นี่ก็คือพระของคุณล่ำซำนะครับ ก็คือถือว่าเป็นพระหลักนะครับโอ้อาจจะให้ได้ดูชัดกว่านี้ ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า กล้องก็ มีความละเอียดจำกัดนะครับแต่พระที่อยู่ในถาดนี้เป็นพระหลักทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ แล้วก็มีทั้งพระปิดตามีทั้งรูปเก่าหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง
โพไซทองครับผม
นี้ก็เราก็มาหยิบยกดูแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นเลย
ครับ ครับครับ
ว่าที่พี่ล่ำซำเตรียมมานี่เป็นอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ขอชมรูปเก่าสักใบหนึ่งครับ
อ่า ได้ครับได้
อย่างนี้คืออะไรพี่
อันนี้เป็นรูปถ่ายล็อกเก็ตอลูมิเนียมของ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับ
อ๋อหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง
ครับผมสร้างประมาณ500อันครับพี่
สร้าง500อันเองเหรอครับ
500 อันเท่านั้นครับ
อืม
นะฮะ
โอ้โห
มูลค่านะครับมูลค่าก็อยู่ประมาณ ถ้าสมบูรณ์สวยๆเนี่ย
ครับ
น่าจะมีถึง20,000 บาทครับ
ครับพี่แล้วเราจะพิจารณายังไงว่ารูปของท่านเก่าจริงแล้วเป็นรูปแท้พี่
เราดูจากเนื้อฟิล์มเนื้อกระดาษครับพี่
อ๋อเนื้อฟิล์มเนื้อกระดาษ
ครับผมแล้วก็ตัวถังอลูมิเนียมซึ่งจะเป็น กระไหล่เก่าครับพวกนี้ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงเห็นของบ่อยๆอย่างที่ผมเกริ่นนำไว้ว่าเราต้องหมั่นศึกษา
อืม ครับ อ๋อหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง
โพไซทองบุรีรัมย์ครับ
เกจิอาจารย์ชื่อดังจากบุรีรัมย์
ครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นรูปเก่ารูปเก่าๆนี่ยังเล่นกันเป็นหมื่นเนาะ
โอ้
โอ้โห
ถ้าเป็นพวก ปู่สุขวัดปากคลองมาฐานเท่านี่
อืม